เรื่องย่อละครพรหมลิขิต ภาคต่อละครพีเรียดสุดฮิตตลอดกาล พร้อมกันหรือยังอเจ้า สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ได้เวลาของภาคต่อละครบุพเพสันนิวาส ละครพีเรียดสุดฮิตตลอดกาลอย่างพรหมลิขิต จะมามอบความสนุกและฟินให้จิ้นไปทางพระนครอีกครั้ง วันนี้เราได้นำเรื่องย่อละครพรหมลิขิตมาฝากกัน ละครพรหมลิขิตพร้อมเสิร์ฟความฟินให้กับอเจ้าทั่วพระนครกันแล้วในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งแฟนละครตั้งแต่เรื่องบุพเพสันนิวาสต่างพากันเฝ้ารอคอยด้วยความตื่นเต้น และในครั้งนี้ได้พระนางคู่ขวัญคู่เดิมอย่างโป๊ป ธนวัฒน์ วัฒนภูต และเบลล่า ราณีแคมเปญกลับมารับบทคู่กันและควบถึง สาม บทบาท ด้วยมนต์กฤษณการีจะพาคุณย้อนอดีตสู่ความประทับใจครั้งใหม่ ซึ่งจะออกอากาศทาง ช่อง สาม เอส ดี ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับเรื่องพรหมลิขิตได้ผู้กำกับมากฝีมืออย่างนาย สรัสวดี วงศ์สมเพชร ผู้ได้รับการชื่นชมว่าเป็นยอดฝีมือการกำกับละครพีเรียดมาเป็นผู้กำกับให้ ซึ่งนาย สรัสวดีก็เป็นคนกำกับละครบุพเพสันนิวาสด้วย พรหมลิขิต บุพเพสันนิวาสภาคสอง ประพันธ์โดย รอมแพง เขียนบทโดย สารยา เรื่องราวของพุดตานตัวละครที่เป็นหลานห่างๆของสิตาง แม่ของเกศสุรางในวัย ยี่สิบ ปี ที่มีอาชีพนักจัดสวน ได้เจอหีบโบราณและสมุดข่อยจากคนงานที่ขุดได้ ซึ่งเป็นมนต์กฤษณการีที่ถูกฝังเอาไว้ เมื่อเธอแตะมันทำให้เธอได้ย้อนเวลากลับไปในอดีต และได้พบกับเรื่องราวมากมาย รวมถึงได้ค้นพบกับพรหมลิขิตของตัวเอง นักแสดงพรหมลิขิต บุพเพสันนิวาสภาคสอง ธนวัฒน์ วัฒนภูต รับบทเป็นพระยาวิสูตรสาคร พ่อเดช หมื่นณรงค์ ราชฤทธา พ่อเรือง คุณพิพัฒน์ ราชสิน พ่อฤทธิ์ ทิคัมพรราชา ลานีแคมเปญ รับบทเป็นคุณหญิงการะเกด เกศสุรางค์ พุดตาน แม่การะเกด จันทราวดี ปรมะอิ่มอโนไทย รับบทเป็น พระรามณรงค์ หลวงพ่อเรืองฤทธิ์ กัณรันวงศ์ขจรไกล รับบทเป็นคุณหญิงจันวาด สุศิรา แน่นหนารับบทเป็นท้าวทองกีบม้า ชมัยภร จตุรภุช รับบทเป็นคุณหญิงจำปา ฐกิจ ตะวันพงศ์ รับบทเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ กนกฉัตร มารยาทอ่อน รับบทเป็นจมื่นศรีศรรักษ์หรือพ่อมิ่ง พระศรีสุรินทราชัย ภัทรากร บุษราคัมวดี รับบทเป็นแม่แก้ว ปุณปรีดี คุ้มพร้อม รอดสวาท รับบทเป็นแม่ปาง ทัศพล วิวิทวัฒน์ รับบทเป็นหมื่นจันทร์ภูเบศรหรือพ่ออิน ธัญพัฒน์ ภัทรธีรชัยเจริญ รับบทเป็นแม่หญิงแพรจีน คณิน สแตนลี รับบทเป็นหลวงชิดภูบาล ยอด ฟอลคอน หรือ จอร์จ วิศรุต หิมรัตน์ รับบทเป็นไอ้จ้อย จันยา ธนาสว่างกุล รับบทเป็นผิน รมิดา ประภาสโนบล รับบทเป็นแย้ม อัมพาภูสิทธิ์ รับบทเป็นปริก วิมลพรรณ ชาลี จังหาร รับบทเป็นจวง รัดเกล้า อามระดิษ รับบทเป็นเยกุย พิมพันธ์ รับบทเป็นแม่กิ่น แดนดาว พฤกษ์พยุง รับบทเป็นพี่อึ่ง ภัทรพล โตอุ่น รับบทเป็นพี่เพิ่ม พศิน เรืองวุฒิ รับบทเป็นพระองค์เจ้าดำ ชาตโยดม หิรัญยัษฐิติ รับบทเป็นพญาโกษาธิบดีจีน ธรินดา กันสูตร รับบทเป็นคุณหญิงโกษาธิบดี เมธาวี ธีระรีกุล รับบทเป็นแม่เรียม มยุรินทร์ ผ่องผุดพันธ์ รับบทเป็นป้าวิภาวี เด็กหญิงณัชชา นีน่า พาโดวัน รับบทเป็นพุดตาน เรื่องย่อละครพรหมลิขิต บุพเพสันนิวาส ภาคสอง วันหนึ่งขณะที่พุดตานกำลังคุมงานจัดสวนที่จังหวัดอยุธยา เธอได้ขุดเจอหีบโบราณใบหนึ่งที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน ภายในมีสมุดข่อยโบราณเก่าแก่เล่มหนึ่ง เพียงแค่เธอสัมผัสกับสมุดข่อยเล่มนั้น เธอก็รู้สึกเจ็บปวดคล้ายจะเป็นลม เกิดแสงสีทองสว่างจ้า และร่างของพุดตานก็หายวับไปพร้อมกับสมุดข่อย เมื่อพุดตานลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เธอก็พบเห็นชายหนุ่มรูปงาม แต่งตัวแปลกตาอยู่ตรงหน้า เขาคือหมื่นมหาฤทธิ์ ลูกชายฝาแฝดคนเล็กของออกญาวิสูตรสาครและเกศสุรางค์ สองคนยื้อแย่งคัมภีร์กฤษณกาลีที่ต่างจับกันอยู่ พุดตานเชื่อว่าสมุดข่อยจะต้องพาเธอกลับบ้าน ในขณะที่หมื่นมหาฤทธิ์ไม่ยอมเพราะคัมภีร์กฤษณกาลีคือสมบัติล้ำค่าของตระกูลที่ถูกพ่อของเขานำมาฝังเอาไว้นานแล้ว หมื่นมหาฤทธิ์แปลกใจที่พุดตานมีใบหน้าที่ละม้าย คุณแม่ของเขามาก ส่วนพุดตานจะใช้ชีวิตอย่างไร ในสถานที่ที่เธอไม่คุ้นเคยแม้แต่น้อย คนแปลกหน้าสองคนที่เพิ่งพบเจอกัน แต่กลับรู้สึกผูกพันกันอย่างไม่ทราบสาเหตุ หรือจะเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้เขาและเธอได้กลับมาพบกัน และจะไม่มีวันพรากจากกันอีกชั่วนิรันดร์ ออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที ทางช่อง สาม เอช ดี เริ่มตอนแรก สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก